เรื่องเล่าผี ตอน
ป่าโคกผีดุ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน ผมชื่อณัฐ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับผีผีสางสางจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อเกือบยี่สิบกว่าปีมาแล้ว โดยครอบครัวของผมนั้นจะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ครอบครัวของผมมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน ก็คือพ่อแม่พี่สาวและก็ตัวผม ตอนนั้นผมเพิ่งจะเข้าเรียนชั้นม หนึ่งครับ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมจะมีงานหลักที่ทำเป็นประจำอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือช่วงตีห้ากว่าๆผมจะต้องนำผักที่แม่เตรียมไว้ให้เอาไปขายที่ตลาดนัดวันหยุดประจำตำบล โดยตลาดนัดเขาจะจัดขึ้นในตอนเช้ามืดของวันอาทิตย์ครับ ทุกๆเย็นวันเสาร์ผมกับแม่และพี่สาวจะหิ้วตะกร้าลงไปที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านแล้วไปช่วยกันเก็บผักต่างๆที่แม่ได้ปลูกเอาไว้ใกล้ๆคูน้ำในทุ่งนาของเรา ผักที่พวกเราไปช่วยกันเก็บมานั้นจะเป็นพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดที่ทุกบ้านจะต้องได้ใช้ประกอบอาหารกันเป็นประจำซึ่งแม่ผมปลูกไว้เป็นแปลงใหญ่ แกทำไว้ให้ลูกๆนำไปขายที่ตลาดนัดโดยเฉพาะ คือตอนแรกหน้าที่ตรงนี้จะเป็นของพี่สาวผมที่จะต้องนำผักไปขาย แต่พักหลังๆพี่สาวผมนั้นเริ่มโตเป็นสาวจึงเขินอายหนุ่มๆในตลาดที่มาซื้อผักพี่สาวเลยโยนหน้าที่นี้มาให้ผม หลังจากช่วงเย็นที่เราช่วยกันเก็บผักจากทุ่งนามาแล้วแม่ก็จะนำมาล้างและมัดเป็นกำๆส่วนพริกและมะเขือแม่ก็จะแบ่งใส่ถุงแยกไว้เป็นสัดเป็นส่วน หลังจากที่เตรียมผักใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วแม่ก็จะเตรียมเงินเหรียญใส่ถุงให้ผมเอาไว้ไปเป็นเงินทอนให้ลูกค้า จากนั้นผมก็ต้องรีบเข้านอนเพราะช่วงตอนตีสี่ผมจะต้องได้ตื่นแล้วเพื่อเตรียมตัวเอาผักไปขายที่ตลาดนั่นเอง โดยตลาดนัดจะอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่อยู่ในตำบลเดียวกันนั่นแหละครับ ระยะทางก็ไกลเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตอนที่เดินทางไปนั้นจะมีบรรดาป้าๆน้าๆจากหลายครอบครัวในหมู่บ้านที่เขาก็นำผักไปขายที่ตลาดนัดเช่นกัน ช่วงตีสี่กว่าๆแม่ค้าแต่ละคนเขาก็จะมารวมตัวกันที่หน้าบ้านผมเพราะว่าบ้านของผมนั้นจะอยู่ใกล้ถนนมากที่สุดครับ พอถึงตอนเช้ามืดของวันนั้น แม่ก็รีบตื่นมาเตรียมผักและปลุกผมให้ตื่น หลังจากที่เตรียมตะกร้าผักมัดติดกับท้ายรถจักรยานให้ผมเรียบร้อยแล้ว ช่วงตีสี่กว่าๆผมและป้าๆน้าๆรวมห้าคนก็ได้พากันปั่นจักรยานออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปยังตลาดนัด โดยมีแสงไฟฉายจากป้าดอกไม้ที่แกจะปั่นจักรยานนำหน้าเพื่อส่องเส้นทางให้กับพวกเรา และณธรรมแกจะชอบอยู่รังท้ายเพื่อฉายแสงไฟให้ส่องสว่างเข้ามาในขบวน ซึ่งทางในสมัยนั้นมันจะเป็นทางลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อ เส้นทางจะผ่านทั้งทุ่งนาผ่านดงป่าที่รกทึบ ซึ่งแถวบ้านผมจะเรียกป่าแถบนั้นว่าป่าโคก พอพวกเราปั่นจักรยานผ่านทุ่งนาไปได้สักพักก่อนจะถึงป่าโคกที่ว่านั้นผมก็เร่งปั่นจักรยานเข้าไปแทรกอยู่ตรงช่วงกลางขบวน น้าธรรมก็เลยพูดแซวผมขึ้นมาว่า ดูไอ้นัทสิท่าทางมันจะกลัวผีที่ป่าโคกว่ะไม่ยอมรั้งท้ายเลย ป้าป่านานาที่ไปด้วยกันต่างก็หัวเราะชอบใจกันยกใหญ่ ใช่สิก็ป่าโคกข้างหน้านั่นน่ะมันมีเรื่องราวที่ร่ำลือกันมาตลอดว่าแถวนั้นผีดุจะตาย อีกทั้งยังเคยมีคนไปผูกคอตายที่ป่าแถวนั้นถึงสองรายติดในช่วงปีเดียวกัน แถมยังมีนักเลงต่างถิ่นตามมาไล่ฟันกันจนถึงขั้นคอขาดที่ป่าโคกนั้นด้วย มันเลยสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับเด็กอย่างผมอยู่ไม่น้อย และก่อนจะถึงป่าโคกอันน่ากลัวแห่งนั้นป้าดอกไม้ก็ได้พูดขึ้นมาว่า จะไปกลัวมันทำไม ผีก็อยู่ส่วนผีมันเป็นแค่วิญญาณมันจะมาทำอะไรเราได้ ลองมาดูสิเดี๋ยวแม่จะเตะให้กระเด็นเลย พอป้าดอกไม้พูดจบทุกคนก็หัวเราะกันยกใหญ่ แต่นั่นมันกลับยิ่งทำให้ผมนั้นกลัวมากขึ้นกว่าเดิมเพราะคนเฒ่าคนแก่เคยบอกไว้ว่า เวลาเดินทางไปไหนอย่าได้ไปท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นเดี๋ยวระวังจะเจอดีเข้าสักวัน พอพวกเราปั่นจักรยานผ่านเข้าไปในเนินป่าโคกดังกล่าว บรรยากาศมันก็เริ่มวังเวงน่ากลัวมากขึ้น เสียงกบเขียดตามทุ่งนาที่เราเคยได้ยินมาตลอดทางมันก็เริ่มเงียบลง มีเพียงเสียงปั่นจักรยานของพวกเราที่ดังกลบความเงียบท่ามกลางความมืดมิดของป่าที่อยู่รายรอบ ระหว่างที่จิตใจของผมกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความหลอนอยู่นั้น จู่ๆป้าดอกไม้ที่แกปั่นจักรยานนำหน้าพวกเราก็ได้ส่งเสียงเหมือนคนจะร้องไห้พร้อมกับเร่งปั่นจักรยานทิ้งห่างพวกเราออกไป ผมเองก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ ว่าป้าดอกไม้แกน่าจะเห็นเข้ากับอะไรสักอย่างแน่ๆด้วยความกลัวผมเลยเร่งปั่นจักรยานตามป้าดอกไม้ไป พอไปถึงที่ตลาดผมก็รีบเข้าไปถามป้าดอกไม้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ป้าดอกไม้แกนิ่งอยู่สักพักจากนั้นก็พูดขึ้นมาประมาณว่า ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วป้าจะเล่าให้ฟัง และในขณะที่พวกเรากำลังพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับป้าดอกไม้ ผมก็สังเกตเห็นป้าดอกไม้มีอาการที่ไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่พวกเราขายผักกันเสร็จแล้วก็พากันเก็บของใส่ตะกร้าเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน จากนั้นผมก็ได้ขอตัวไปซื้อหมูปิ้งอยู่ครู่หนึ่ง แต่พอผมเดินกลับมาก็ไม่เจอป้าดอกไม้แล้ว ซึ่งพอสอบถามน้าธรรมแกก็บอกว่า ป้าดอกไม้แกบอกให้พวกเรากลับบ้านกันไปก่อนแกจะแวะไปทำธุระที่บ้านญาติของแกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะตามไป จากนั้นผมกับนานาที่มาด้วยกันก็พากันปั่นจักรยานมุ่งหน้ากลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านผมก็รีบเล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม่กับพี่สาวผมก็มองหน้ากัน แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาว่า เอ็งอย่าไปคิดอะไรมาก ไม่มีหรอกผีที่ป่าโคกนั่นนะ เพราะหลังจากที่มีการตายเกิดขึ้นชาวบ้านก็ได้นิมนต์พระไปทำบุญใหญ่อุทิศส่วนกุศลไปให้คนตายแล้ว พอวันเวลาได้เคลื่อนผ่านมาถึงวันอาทิตย์อีกครั้งพวกเราก็เตรียมตัวจะไปขายผักเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้ไม่มีป้าดอกไม้มาด้วย เมื่อผมสอบถามคุณน้าคนหนึ่งในกลุ่มแกก็บอกผมว่า ป้าดอกไม้แกไม่สบายเลยของดก่อน จากนั้นพอทุกคนมากันพร้อมหน้าแล้ว เราก็ปั่นจักรยานลัดเลาะผ่านทุ่งนาไปขายผักตามเส้นทางเดิม ซึ่งครั้งนี้เราไปกันสี่คน คนที่ปั่นจักรยานพร้อมไฟฉายนำหน้าก็เป็นน้าผู้ชายอีกคนหนึ่ง ส่วนผมเองก็ปั่นจักรยานอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม น้าธรรมก็ปั่นรั้งท้ายพร้อมไฟฉาย พอพวกเราปั่นจักรยานเข้าไปในป่าโคกแห่งนั้น น้าผู้ชายคนที่ปั่นจักรยานนำหน้าแกก็ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ยอะไรวะ มึงจะมาปล้นพวกกูเหรอ ไม่มีเงินให้หรอกพวกกูกำลังจะไปขายผักที่ตลาด พอพูดจบ น้าแกก็สาดแสงไฟฉายไปยังป่าข้างทางที่มืดมิด แล้วหางตาของผมก็เหลือบไปเห็นเข้ากับบางสิ่งบางอย่างครับ คือที่ตรงต้นไม้ต้นหนึ่งนั้นผมได้มองไปเห็นขาคนที่หย่อนลงมาจากกิ่งของต้นไม้โดยมีใบไม้กิ่งไม้บังอยู่ด้านบน ทำให้มองเห็นเพียงส่วนขาสองข้างที่มันห้อยลงมา แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้พูดอะไร น้าธรรมแกก็ร้องไห้โฮพร้อมกับปั่นจักรยานแซงออกไป กว่าที่ผมจะตั้งสติได้ก็ปั่นจักรยานอยู่รั้งท้ายคนอื่นเสียแล้ว ตอนนั้นผมปั่นไปแล้วร้องไห้ไปด้วย มีแรงเท่าไหร่ก็เร่งปั่นเต็มที่จนเท้าผมแทบบวมกว่าจะไปถึงตลาด พอมาถึงตลาดแล้วผมก็รีบไปสอบถามน้าธรรมว่าแกเห็นอะไรเหรอ แกก็บอกผมว่า แกเห็นขาคนห้อยลงมาเหมือนว่ามีคนผูกคอตายอยู่ตรงนั้น ซึ่งน้าธรรมแกก็เห็นเหมือนกันกับที่ผมเห็น เช้าวันนั้นหลังจากที่ขายผักกันเสร็จแล้วพวกเราก็เลยตกลงกันว่าจะขอกลับบ้านกันอีกทางโดยจะปั่นจักรยานไปตามทางเกวียนอ้อมป่าโคกแห่งนั้น ตอนสายๆพอกลับมาถึงบ้านผมก็ได้เห็นป้าดอกไม้แกมานั่งคุยกับแม่และพี่สาวของผมอยู่ก่อนแล้ว ผมจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง แล้วป้าดอกไม้แกก็พูดขึ้นมาว่า เอ็งเจอแล้วใช่ไหมนัดป้าก็เห็นเหมือนกันแต่ป้าเห็นทั้งคนผูกคอตายและเห็นคนยืนอยู่ข้างต้นไม้มันมีแค่ลำตัวไม่มีหัวป้าก็เลยไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะไม่กล้าไปขายผักกันอีก และวันก่อนโน้นที่ป้าบอกว่าจะแวะไปบ้านญาตินั่นนะ ที่จริงป้าไม่ได้ไปบ้านญาติหรอกแต่ป้าปั่นจักรยานกลับอีกทางต่างหากล่ะ หลังจากเรื่องราวการได้พบเจอเข้ากับผีหลอนในครั้งนั้นได้แพร่กระจายออกไป ชาวบ้านที่ได้ทราบข่าวต่างก็แทบไม่มีใครกล้าผ่านเส้นทางนั้นตอนช่วงโพล้เพล้ใกล้ค่ำกันเลย และพวกเราก็ไม่มีใครกล้าปั่นจักรยานไปขายผักกันอีก แต่ด้วยความจำเป็นที่จะต้องหารายได้ไว้ใช้จ่าย เราจึงพากันไปจ้างลุงข้างบ้านที่มีรถสามล้อเครื่องให้แกขับสามล้อเครื่องพาพวกเรานำผักไปขายที่ตลาดนัดแทน และทุกครั้งที่ผ่านป่าโคกแห่งนั้นเราจะพากันพนมมือไหว้ขอผ่านทางและอธิษฐานว่าขอให้ขายดิบขายดีจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ และเหมือนว่าคำอธิษฐานนั้นจะเป็นผลเพราะพวกเราขายผักกันหมดทุกครั้งแทบไม่มีใครเหลือผักกลับมาบ้านกันเลยล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆ จากคุณณัฐ ด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ